อ่อมเนื้อพี่น้อง ใส่ผักกวางตุ้ง หอมหอม อ่อมเนื้อใส่ใบโหระพา โอ้ สุดยอดหอมมาก อืมใส่ผักหลายๆครับผม เนี่ยปาดเอามาเมื่อกี้ จากขางัว งัวผู้ใดบ่หลงทงมา ได้บีแข้งมัน ได้เนื้อบีแข้งมาตอนหนึ่งก็เลยมาอ่อมใส่น้ำหลายๆใส่ผักหลายๆพี่น้อง ไปเดี๋ยวกินข้าวนำกันครับ
อืมก็กินของเขาแน่ๆ
โอ้ไปกินข้าวกับนี่นี่
อยากกินเนี่ย
อยากกินนี่
กินนี้
อืมอ่อมเรียบร้อยพี่น้องกับแจ่วครับผม
กินตาหมูแดง
อันนี้ อันนี้ตัวหน่อย อยากสดนะอ่อมให้แพ่ว่าแล้ว มา โอ้คือเดี๋ยวมึงก็ทัดเทศเหรอ
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า
สวัสดีครับ
มากินข้าวนำกัน มึงพาเขาตะหน่อยก็เดียงเดืองดัง เดือเดียงดัง
เดือเดียงดังว่ะ
อ่า
ว่าอยากสีโซ่เลย ลาบเหนียว แค่ว่าซื้อ
ตะหน่อยออม
ซื้อเนื้อเศษมา ก็เลย ขอหลับ
ยักจะกินยัง
ขอหลับนิดนึงเด้อว่าท่าน
ตอนแรกลุงแดงว่าจะเอา แล้วสั่งสองถุง เดียง
มันก็เดือง
ตัก
ปลาใส่เกียร์หลาย เข้มเลย ลาบข่อย เฮ็ดฟ้าวๆ
เนี่ย
ฮะ
เป็นเรื่องตัวนี้ไม่แข็ง
มาสิ
ไม่แข็ง
มานั่งน้ำแม่
นะ นะ เวลานั่งตัวนี้
อืม
มันตัวนี้ไม่แข็งมาก
สดออมมึงพี่น้อง
อุ้ย อุ้ย
อ้าว ครับ
ที่เพิ่งเบิ่งการ์ตูนมากินข้าวกันไหม
โอ้ยลาบข่อยเข้มหมดยางครับ
เอ๊ะ
อืมมาใส่เกียร์
ใส่เกี๊ยวเราใส่น้ำปลาอีกที
อืม เฝ้า
หลายๆคนกิน
เฮ็ดพะวงหลังเฮ็ดหน้าพะวงหลัง
อืมเอาอยากเอาข่าว
ตกตกอ๋อ ตกอ๋อ
เอาคือมันเสียจัง
จ้า ครับ ยามกลางเว็น ออกมาเฮ็ดงานก่อน ยามคืนแพรว่าก็ ช่วงบ่ายๆแพรว่าก็จะเข้าไป อยู่กับย่า เปลี่ยนกะกันกับป้านวล ช่วงเช้า
หนาวมากหนาวมากพี่น้อง
อืมอืม ตามมาพี่น้อง
นั่งรถครับ
มึงโทรศัพท์
เอิ้นป้าๆน้าๆกินข้าวนำได้ไหม
ไปไหนๆไม่กินข้าวกับ ควายควายอยู่นี่แม่
ขายกล้วย
<laughs>
อ่ะ
ควายอยู่นี่แม่อยู่ข้างไก่แม่
เอ
ปูนกล้วย
้ย
กล้วย กล้วย
โอ้หุ่น
ปูน
ไก่บ่
ไก่ไก่ไก่
มากินข้าวนำเน่ๆจ้าเห็นบ่
เปลี่ยนกะกัน ถ้าเราลุก ออกไม่ ย่างลองมึง เดี๋ยวมันจะยึด
ช่วยกันไปแล้วเนาะพี่น้อง
บ่ช่วยก็สิเฮ็ดจั่งใดติ
อืม เฮ็ดหนัก
เอื้อยก็เมื่อย เอื้อยเทิงน้องบีนะกับป้านวล ต้องเฮ็ดเขาสองคนนะ
เฮ้ยสองคนห่างเที่ยก็บ่อยากอยู่พร้อมเดี๋ยวเซพู้นแหล้ว เราเห็นเราตัวน้อยๆซั่นบ่แม่นเราเบาๆเด้พี่น้อง ยามเราถิ่มโตเราลงนี่
ต้องพยุง
อืม
ต้องยก มื้อนี้บ่หนาวก็คือ พามาย่างเล่นจักคราว ไปออกกำลังกายขา แม่บ่สบายลูกก็ ใจบ่ดีเด้อ
มื้อวานตาน้อยก็ไปยืดให้
อืม ลูกเต้าก็ใจบ่ดี
น้ำล้น
พวกป้าพวกหยัง เป็นห่วง ก็เปิดน้ำถึงมื้อนั่นน่ะ
บ่ทันได้เปิดน้ำกินอยู่พ่อเปิดน้ำกินมาแม่นะ
โอเจบ่น่ะ
เฮ้ย
นั่น ลูกเบ็ดอยู่น่ะเจบ่ เจหรือบุ๋ม
โอเคที่ตกบ่ มันพร แม่ผัวก็คือแม่เฮา
แต่ว่าแพ้ว่า
ดูแล
ดูแล
คือดูแลให้ดีๆ
อืม
ถ้าบ่มีเพิ่นเฮาก็บ่ได้มาพ้อผัวเฮาเด้พี่น้อง เฮาก็บ่ได้มาพ้อผัวเฮาเด้เฮาก็ เพิ่นเฮ็ดให้ผัวเฮาเกิดมาจั่งได้มาพ้อกันเฮาก็ดูแลเพิ่นเสมือนคือพ่อแม่เฮา
ใส่กางเกงผ้าไปขี่ไปเงียว
อืมล้างอีปิล้างหยังให้เฮ็ดเบิด
อืม เช็ดทำความสะอาดก้นหยัง
จนน้องบีว่าอยากอายเพิ่นบ่หั่น เพิ่นเป็นผู้ใดเพิ่น ให้เพิ่นเห็นอีปิเห็นนั่นน่ะ แรกๆเราอยากอายอยู่ แต่บอกว่าบ่ต้องอายข้อยดอก ถ้าข้อยบ่เฮ็ด ถ้าข้อยบ่เฮ็ดเจ้าก็ บ่ได้ใส่เด้ แม่นั้นเราก็บ่อยากอาย เราก็ให้เฮ็ดทาแป้งทาหยัง เช็ดให้
โอ้ยน้องหัว
โอ้ย แต่ว่ายามมื้อเช้าก่อนงวน เพราะว่าปานนวลต้องจัดยาให้เรากิน
หนวกหูเว้ย
มันอุดอันลำโพงไว้มันเลยดัง
เดี๋ยว เปิดเปิดลำโพงก่อนอือ เขาหนวกหูได้อยู่น่ะ
แล้วก็บอกคุณกัน
อืม ดูแลผู้เฒ่า ถ้าเขารวยเขาจะไปจ้างพยาบาล เห็นปะ
จ้างคนดูแล
อืม พยาบาลพู้นแหล้วเดือนละ หลายบาทอยู่เด้ แต่ว่า ความเอาใจใส่ก็บ่เท่าลูกเท่าเต้าดอกพ่อแม่เพิ่นก็สิภูมิใจเห็นไหมว่าโอ้กูเจ็บเป็นเอ็นอุ่นลูกเต้าก็แม่นบ่ล่ะ บ่ถิ่มบ่ป๋า ก็ได้กำลังใจอีกเด้ผู้เฒ่าแม่ เนาะแม่เนาะ ขนาดลูกไผยังบ่ ยังปฏิบัติ ส่ำนี้ ลูกเต้าอีก เฮ็ด ป้านวลเลาก็เนาะ เลาก็เมื่อย ลุงบีเลาก็เมื่อย ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนกัน ช่วยกันทุกคนล่ะพี่น้อง แต่ว่านี่เนี่ยไปกวนยา แม่นบ่ ฮักยาขนาดเด้อ
ดูกันไปจน ตาย
มื้อวาน มื้อวานเพิ่นว่าหยังอะเหี่ยวบ่ออกบ่ว่าติ
เพิ่นถามยา พอเพิ่นเอายาเหี่ยว เพิ่นกินข้าวอยู่
โอ้กินข้าวอยู่บ่
พอเพิ่นเอายาเหี่ยวยาเพิ่นนั่งโดน เพิ่นถามยาเป็นหยังเหี่ยวบ่ออกบ่หั่น
ไป
ผู้จักถามก็เป็น
ไปก่อนสวัสดีครับ